เพื่อให้นำรายชื่อทั้งหมดที่ขอในวันนี้นะครับ ไปเสนอในระดับภาค
สาเกตนคร
นะครับเป็นต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอมติความเห็นชอบจากที่ประชุมที่ประชุมมีมติเห็นชอบใช่ไหมครับ ครับขอบคุณอย่างยิ่งครับ เรื่องสุดท้ายครับ ก็จะให้หลวงพ่อเป็นผู้กล่าว ครับอยู่ในนี้แหละครับรายละเอียดของชี้แจงเรื่องโรงทานหลวงพ่อท่านก็อ่านเอานะครับ รายละเอียดในการใช้จ่ายที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณหลวงพ่อท่านประธานท่านไป จ่ายอยู่ในวาระทั้งหมดครับผมหลวงพ่อได้ว่าไม่ต้องอ่านก็ได้ ครับนิมนต์หลวงพ่อได้กล่าวปิดครับ
เอาที่ถ้าขึ้น เอามาตีกันหน่อยมาตีแล้วจังไฟผ่านเนี่ย ครับมาตีที่หนึ่งครับ เรื่องการอนุมัติเงินไปตั้งโรงทานที่ กรุงเทพกับงานสวดหลวงพ่อวัดทองคุณครับท่านได้เห็นว่าควรเบิกจ่าย ส่วนกลางครับยกมือขึ้นครับ
สาธุ
มาดีครับ ที่สองท่านได้เห็นว่า วิทยาสงฆ์เลยนะครับตั้งมานาน ตั้งมาเพราะราชบัณฑิตทุกวัดหลวงพ่อเจ้าคุณวัดบุรพาวัดเวียวัดบุรพาและเรานะครับช่วยตั้งขึ้น ดูแลต่อไปนี้เราเป็นวิทยาสงฆ์มาแล้วหลายปีแล้วครับ ทุกคนยกฐานะเป็นวิทยาเขตวิทยาเขตวันนี้ท่านได้เห็นว่า ควร จะเป็นวิทยาเขตอะไรครับยกมือขึ้นครับก็เสนอขึ้นไปผ่าน
โอ้ย
ถ่ายรูปนะครับ
แล้วมันจะเป็นตะพานครับ
อันที่สามครับ เรื่องนี้ครับเรื่อง ที่ท่าน พระครูสุวรรณรองจังหวัดท่านพูดกันเรื่อง ครับผมชอบใจที่ว่าท่านพูดเรื่อง ภาชนะเลยครับผมเห็นด้วยครับภาชนะ นี่นะครับระวังนะครับดีระวังให้ดีครับมันยากครับ ผมไปเลยระวังผมคอยยางเที่ยงเปียกยางระวังกับพวกคือเราครับยาง ทีนี้ก็เลยชื่อของมันซื้อของนี่มันพูดเลยครับเขาพูดระวังครับ ชื่อของก็ตามรถล่าก็ตามครับแต่ระวังให้ดีครับระวังให้ดี ระวังดีครับเพราะมีปัญหาอันที่สี่ครับเรื่องบัตรรถครับถ้าหากว่าท่านรถท่านนี่อย่างว่าต่อเนี่ยนะครับเรื่อง ต่อเบียนนะครับถ้าเขาเอาทันมาอย่างเลยครับอย่างเลยครับนะ เป็นรถเป็นที่ว่าต่อนะครับที่รถ เบียนต่อนะครับนะครับ ครับ
เที่ยวผมก็ลืมนะ
เรื่องที่ห้าครับเรื่องนึงคือจริงครับ
เที่ยวผมก็ลืมเป็น2เดือน 3เดือนนะ
ครับ
ลืม
ผมเป็นบางกองงานจังหวัดนะครับเพราะมันมีงานภาระหลายแนว
หลาย 2-3คันลืม
หลายไม่ได้ก็หลายหลายเก่าหลายไม่ได้เก่าหลายเพิ่มตอนนี้ผมก็เลยตั้ง
นี่ก็รถห้างแล้วว่า
ของงานนี้ครับเป็นหน่วยการหลายฝ่ายครับ ที่หลายอำเภอครับ อำเภอใดมีงานที่ใครมาตรงที่ท่านประชุมประชุมทางออนไลน์ครับดีแน่ เพราะยังกับเพราะว่ามันดีครับมัน คนแบบนะครับคนแบบ เพราะว่าดีมันหลายแนวครับต้องคอยกันเพราะว่า เรื่องเงินทองของสำคัญที่สุดพอผมเห็นเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องดูแลกัน เรื่องตั้งหลายเนี่ยมันก็ไปถามตั้งหลายเพียงกับเพื่อให้มีงานเกิดขึ้นเอามาซอยกันครับ จังเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปอำเภอกระซึ่งครับไปสังเกตครับ ที่แรก ท่าน อำเภอนะครับอำเภอเมืองท่องหรือว่าผมก็สอบ ผมก็เคยโทรหาได้ว่า ไปเมืองหลังครับนี่ครับมันเป็นเรื่องใหญ่ครับต้องซอยกัน พูดในสิ่งที่ขอมาผมถือว่าตอนนี้ครับเข้าร่วมกันสร้างบ้านสร้างเมืองครับ โบราณตอนนี้โบราณมาให้เข้าซอยกันสร้างบ้านเมือง เป็นตั้งหลายตั้งไว้เพื่อที่ซอยกันเลย โบราณมา เอาแบบเท่าสมุนสร้างบ้านครับเท่าสมุนสร้างบ้านครับ เพียงแต่เร็วครับ คุณแปลงให้ นายมีให้ไปโค่นไม้ไผ่ ไปตอนไม้ไผ่นายใจไปคนบุญมัน นายกินให้คนไปที่แฝงยกเลยครับนี่เพราะฉะนั้นผมตั้งแต่ว่าเลยกล่าวว่าตั้งขึ้นเนี่ย เอากองงานไปแอบอ้างว่าเลยครับเนี่ยอย่าง แต่ตัวผู้มาผมนะครับตัวหาที่ให้วัดได้ อ้างเขาอยากอ้างว่าต่างๆนี่โจ้จะต้องทำให้วัดนะครับทำให้วัดนะผมเลยว่าเรียงนี่แม่นบ่ ของงานของพ่อมันนี่แม่นบ่ตัวนี้ ผมเห็นบัตรเนี่ยได้เห็นบัตรนี่ครับ แม่นว่าแม่นว่าถึงว่าเขาเป็นแอบอ้างนี่อย่างตอนนี้ก็เรื่อง หนึ่งก็เรื่องคือการไปทำงานร่วมกัน เรื่องการแอบอ้างกันทั้งผมถือแอบอ้างไปเลย เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จะบอกห้าปีของงานแอบอ้างเรื่องก็ถามว่าแม่นบ่แม่นถามยังก็มือหนึ่ง อย่าไปโพสเร็ว อย่าเฝ้าอย่าฟังโพสเร็วสองให้ถามกันสามที่ไปโพสเรื่องผมไปแล้ว มันเสียหายเสียหายที่ไปโพสเรื่องบางอย่างผมก็โพสเรื่อง เรื่องตัดยานี่ผมว่าไม่เลยเรื่องตัวเพิ่มที่คุณต้องกระโดดเลย อันนี้ยังนึงเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องการศึกษา ผมเลยว่าการศึกษาเรื่องเองเข้าตกรอบมาหลายปีครับตั้งษาตกรอบมาหลายปีแล้วต้องสอบน้อย แล้ว ได้ขายอย่างนั้นผมเรียกว่าให้ผู้ทำท่านไปเอาเองเอาไว้หาครับ นี่มันเคยว่าตัวเอาไปเอาไปหา ผู้ทำท่านมีจุดหนึ่งนู่น ตัวมือเลย
คือนโยบายที่หลวงพ่อท่านว่า เราเมื่อสถิติปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์ นักธรรมเราสอบเนี่ย12,000เนาะ ธรรมศึกษา12,000ตัวเลขมันลดลงไหม หลวงพ่อก็เลยว่าวันนี้จะมีนโยบายหรือว่ามีกิจกรรมหรือหาวิธีการมาส่งเสริมให้ ส่วนที่เป็นธรรมศึกษาเนี่ยมันมีตัวเลขเพิ่มขึ้น ผมก็รับปากหลวงพ่อว่าจะมอบให้ พระสอนศีลธรรมในโรงเรียนเราเนี่ยซึ่งมีจำนวนที่มีอยู่เดี๋ยวนี้420 รูป ขอสัก1 ต่อ 10ได้ไหมที่ไปสอนในโรงเรียนเอามาสอบ ผมว่าตัวเลขมันก็จะกระเตื้องขึ้นเดี๋ยวเดือนสิงหาเนี่ยผมจะวางนโยบาย หรือไปเรียกคุยกับพระสอนศีลธรรมแต่ว่านั่งอยู่นี่ก็พระสอนศีลธรรมแหละครับเนี่ยจะเอามาได้ไหมแต่บางคนก็มาบอกว่าทำไมไม่เอากับพระสอนให้พระสอนหามาให้สิ1 ต่อ 10ได้ไหม ซึ่งมันก็น้อยจำนวนน้อยแต่ดีกว่าเราไม่ได้มีนโยบาย
ทำอะไรเลย
แล้วตามเอาครับเดี๋ยวจะให้พระสอนท่านตามเอาว่าท่าน ภายในเดือนกันยา ท่านมีคนมาลงทะเบียนสอบเพิ่มไหมในอำเภอนั้นๆก็จะไล่เป็นอำเภออำเภอไปอำเภอเมืองอำเภอเสลภูมิอย่างเงี้ยนะครับให้มันมี ส่วนในการส่งเสริมหรือในการนำ นักเรียนเข้ามาสอบซึ่งแต่ที่จริงแล้วข้อมูลที่หลวงพ่อจังหวัดท่านพูดธรรมยุทธ์เขาก็จำนวนน้อยนะอาจารย์ตัวเลขพระเขาน้อยกว่าเราแต่ทำไมธรรมศึกษาไปสอบเยอะกว่าเราอันนี้ก็น่าคิดนะ เป็นอีกมุมหนึ่งว่าซึ่งเขามีพระน้อยกว่าเราด้วยซ้ำ
ก็ ว่า
แต่ว่าพอ
ฝ่ายศึกษาสงเคราะห์นี่ฝ่ายศึกษาสงเคราะห์นี่
ธรรมศึกษาไปสอบ ก็กลายเป็นว่ามี
ฝ่ายศึกษาสงเคราะห์
อะไรครับมีตัวเลขธรรมศึกษาไปสอบเยอะกว่าเราหลวงพ่ออำเภอผมเนี่ยพระครูเอเนี่ยเขาบอกว่าทำไมเราไม่เอาเนี่ยศึกษาสงเคราะห์ วัดวิมลเขาเอาไป อันนี้เราพูดแบบว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่แล้วอาจารย์ไม่ได้เป็นเรื่องความลับ เนี่ย ก็ใครเข้าไปได้ก่อนก็คนนั้นได้มากแต่ว่าถ้าเป็นพระสอนเราเนี่ยคือไปสอนอยู่แล้วมันก็น่าจะได้ครับหลวงพ่อเอาเป็นว่าจะให้พระสอนศีลธรรมทั้ง420 รูปเนี่ยเอา10ไปคูณจะได้ไหมถ้า10ไปคูณเนี่ยตัวเลขมันก็จะสูงขึ้นอยู่ยังไงก็ต้องมีนักเรียนไปเรียนอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ละโรงเรียนครับผมหลวงพ่อ
คือเลขา มันเป็นผลงานของครูด้วยแล้วก็เป็นการประเมินครูที่ไปสอนด้วยว่าสามารถสอนให้เขามาสอบนักธรรมได้มันสุดยอดแล้ว
ครับ ถือว่าเป็นผลงานของพระสอน
นั่นแหละ
นั่งอยู่นี่แหละครับพระสอน <laughs> ไม่ได้ไกลอยู่แถวนี้แหละครับ
มันเป็นการประเมินไปในตัวด้วยนะ
ครับเป็นการประเมิน
สอนให้เขาสอบนักธรรมได้มันสุดยอดแล้วนั่น
ครับ มันได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทำให้
เอื้อต่อการศึกษา
มีข้อมูลครับผมครับ
เรื่องผมพูดตอนต้องผลงานในเรื่องผลงานตอนนี้เรื่องนี้ผมจะบอกกันว่าจะตรวจการทำเป็น แต่ผมไม่อย่างนั้นพ่อใหญ่จะเห็นมันรู้หลายจะรู้หลายเห็นธรรมดา โตกับโตธรรมดาจะไปโตหรือมันได้ หนึ่งกระเทียมหลายมันจะเกิดขึ้นท้องทำไมธรรมดาจะเป็นอะไรตัวจะเป็นอะไร ทำไมที่มีไม่รู้เองลำบากหนึ่งไปผมไปตรวจการครับ
รู้
ไปเอาธรรมชาติ
อืมเขา
คันว่าผู้พาผู้ธรรมดาทุกคนจะเห็นรู้หลายผมผู้การเลย
มีเฮ็ดให้เขาเฮ็ดโลด
จะเห็นอยู่จะเห็นอะไรการเข้าไปนี่ครับ ก็เอาพ่ออยากจะไปแล้วกันพี่ยอมอยากจะวันหนึ่งผม ไปพูดจะเมื่อ ตรวจการสมมติเขาหนึ่งครับ ไม่ตัวหรือเอียวมาก ก็ต้องหักต้องลุยหักหักใส่ที่เรื่อง
ไปเหยียบมันเปื่อยๆวะ
บอกว่าอื่นเขาอื่นนะ มันอื่นมาจะว่ามันโค้ยต้องหักเขาเด็ดพิกันนี่ว่า
ขาลุยหักเลย
หักกันพิกันครับบัตรนี้มันก็มี
เวรกรรมเลย
เอาตอนนี้ครับตอนนี้แน่นอนนี่ครับสบายตรวจการแบบเก่าจะมี ต้นวัดนะครับทุกขณะนะเรียกว่า เราเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนมาของเรื่องไว้ก่อน ไปที่นาเอาไว้ก่อนนะ เอาตอน อยากเอาไว้ก่อนนะมันก็ฟัง
ตรวจการเชิญไวยาวัจกรมาด้วยแต่ละอำเภอน่ะ
มาด้วยแต่ว่า อันนี้มันที่ใครอยู่ ให้มันก่อนนะท่าน
ไปตรวจการท่านบอกว่าให้เอาไอ้ไวยาวัจกรแต่ละอำเภอมาด้วยมา
มาด้วย
วันน่ะ
สำนักพุทธนะครับคุยเรื่องสำรวจนะ
เอาเชิญครับ
เห็นส่งแล้วเนี่ยส่งไปแล้วเหรอ
อาจารย์
บ่ดังจักตัว ดังตัวเดียว
ฮัลโหล
ดังตัวเดียว
ครับ กราบนมัสการท่านพระเทพวชิระคุณทานและก็รองเจ้าคณะ ทุกรูปนะครับเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอนะครับ สำหรับข้อมูลที่สำรวจไวยาวัจกร ของวัดทั่วจังหวัดทั่วประเทศนะครับเพื่อจัดเป็นฐาน ข้อมูลในการพัฒนาไวยาวัจกรนะครับ เนื่องจากถ้าจำไม่ผิดตามกฎ 18 นะครับในข้อสุดท้ายว่าถ้าเกิด วัดไหนที่ตั้งไวยาวัจกรโดยได้รับอนุมัติจากเจ้าอำเภอเรียบร้อย ให้รายงานมาที่จังหวัดหรือสำนักงานหรือกรมการศาสนาเดิมนะครับ แต่ข้อมูลบางวัด ก็ไม่ได้รายงานเข้ามาที่จังหวัดนะครับก็ทำให้สำนักงานพระพุทธศาสนาไม่มีข้อมูลในส่วนนี้นะครับพอเกิดเหตุ ที่ผ่านมา นโยบายก็เลยต้องการรวบรวมว่าแต่ละวัดมีการแต่งตั้งไวยาวัจกร กี่คนกี่ท่านมีการมอบหมายเป็น หน้าที่เป็นตัวหนังสือไหมประมาณนี้นะครับก็ให้แนบตราตั้งไวยาวัจกรโดยอนุมัติของเจ้าหน้าอำเภอนะครับตามขั้นตอน เพื่อในการที่จะวางแผนพัฒนา ไวยาวัจกรต่อไปว่า จะมีการอบรมการจัดทำบัญชีหรือการจัดทำ ทะเบียนทรัพย์สิน ซึ่งปัจจุบันสำนักงานพุทธแห่งชาติก็มี บัญชีมาตรฐาน